เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายพีรพันธ์คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นำนายสุปัญญาพันเพ็ง และนางสาวรัตนาพรเกียรติทัพทิว เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน พันนกขมิ้นเมืองตราด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุเรียน พันนกขมิ้นเมืองตราด ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกรมส่งเสริมการเกษตรร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ทุเรียนพันนกขมิ้นเมืองตราดเป็นพันธุ์ที่ได้จากการเพาะเมล็ดทุเรียนพันธุ์กระดุมได้รับการรับรองพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันมีเพียงต้นเดียวในประเทศไทยที่ให้ผลผลิตแล้ว
เวลา สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังห้องประชุมใหญ่ชั้นสอง อาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ทรงบรรยายพิเศษเรื่องกลไกการเกิดโรคมะเร็ง พระราชทานแก่คณาจารย์นักวิจัย และนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ชั้นปีที่หนึ่งและสอง ของสาขาวิชาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม และวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์รวม ห้าสิบ คน วันนี้ทรงบรรยายเรื่องกลไกการเกิดโรคมะเร็งต่อเนื่องเป็นครั้งที่สาม ในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนของเซลล์ การเกิดเซลล์ตาย และเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็ง รวมทั้งกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ซึ่งปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง และการแสดงออกของยีนต่างๆ ในผู้ป่วยแต่ละคน ที่แยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำ ช่วยให้แพทย์เลือกแผนการรักษาและยาที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงของโรค ทำให้ผลการรักษาดีขึ้นทรงยกตัวอย่างความเป็นมาของการพัฒนายากรีเวกในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรัง ซึ่งถือเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ความสำเร็จของการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า โดยใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะของมะเร็ง มาพัฒนาหาแนวทางการรักษาด้วยยาที่ออกฤทธิ์ที่ตำแหน่งต่างกันในเซลล์มะเร็ง ความเข้าใจเรื่องชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ตลอดจนกลไกในแต่ละขั้นตอน หรือกระบวนการเจริญเติบโต การเพิ่มจำนวนเซลล์ จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนา วิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ไปจนถึงการพัฒนายา และการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที ตามเวลาท้องถิ่นเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังฮ่องกงคอนเวนชั่นแอนด์เอ็กซิบิชันเซ็นเตอร์ เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในงานฮ่องกง International Film and ที วี Market หรือ ฟีมาร์ท สองพันยี่สิบห้า ตามคำกราบทูลเชิญของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ โดยมีนายวุฒิไกร ลีวีรพันธ์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ และนางสาวสุนันทากังวานกุลกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เฝ้ารับเสด็จ ปีนี้ยังได้ร่วมบูรณาการกับกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในการนำผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงาน ภายใต้กิจกรรมจับคู่เจรจาการค้า Business Matching เพื่อแสดงศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และคอนเทนต์ไทยในระดับนานาชาติ ผลักดันอุตสาหกรรมธุรกิจบันเทิงไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นฮับ หรือศูนย์กลางภาพยนตร์ในภูมิภาค อันจะนำไปสู่มูลค่าเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมในหลายมิติ อาทิ การนำรายได้เข้าสู่ประเทศจากธุรกิจบันเทิง การจ้างงาน การโฆษณาสินค้า และบริการไทยแบบแฝง ไทยอิน ตลอดจนการกระตุ้นการบริโภคสินค้าไทย มีผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงานทั้งหมด สี่ ประเภท แบ่งตามประเภทธุรกิจ ได้แก่ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์จำนวน สิบห้า บริษัท ที่ล้วนสร้างชื่อเสียงและรายได้ให้แก่ประเทศ ทั้งในระดับรายใหญ่และรายเล็ก ผู้ผลิตรายการและละครโทรทัศน์จำนวน หก บริษัท ครอบคลุมรายการบันเทิง เกมโชว์ และละครโทรทัศน์ที่ได้รับความนิยมสูงผู้ให้บริการเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์และวิดีทัศน์จำนวน หก บริษัท ที่มีบุคลากรมืออาชีพระดับสากล ที่รองรับการจ้างผลิตต่างๆ รวมถึงภาพยนตร์ต่างประเทศที่ต้องการเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย และคอนเทนต์วายโดยความร่วมมือของสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทยจำนวน สิบ บริษัท ที่มีซีรีส์หลากหลายรูปแบบ ตอบรับกระแส boy love และ girl love ของไทย ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนับว่าเป็นปีที่มีผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงานมากที่สุด รวมถึง สามสิบเจ็ด บริษัท นอกจากนี้มีผู้ประกอบการไทยที่เข้าร่วมงานเองอีก สี่ บริษัท ผลสำเร็จในปีที่ผ่านมา ผู้ประกอบการไทยได้รับความสนใจในการซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ไทย โดยเฉพาะภาพยนตร์สยองขวัญ มีการรับจ้างผลิตซีรีส์แอนิเมชัน การรับจ้างผลิตรีเมคซีรีส์ และรับจ้างผลิตซีรีส์ เกิดการจับคู่เจรจาการค้า สี่ร้อยสิบสาม คู่ เกิดมูลค่ารวมกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาท ในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา เป็นสองวันแรกของการเข้าร่วมงานครั้งนี้ ผู้ประกอบการไทยได้มีนัดหมายแล้วจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นัดหมาย รวมมูลค่าเจรจาการค้ากว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์การถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย โดยมีมาตรการคืนเงิน Cash Rebate ให้กับกองถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศ ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ปรับอัตราการคืนเงินจากเดิมร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ เป็นร้อยละ สิบห้าถึงสามสิบ ของวงเงินลงทุนในประเทศไทยตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ทั้งนี้อุตสาหกรรมภาพยนตร์บันเทิงไทย โดยเฉพาะภาพยนตร์ ละคร และซีรีส์ เป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพสูง กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ จึงมุ่งส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการไทย ผ่านการสนับสนุนด้านการตลาด การจับคู่ธุรกิจ และการเข้าร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และส่งเสริมคอนเทนต์ไทย ให้เป็นที่รู้จักในเวทีโลก งานฟีมา สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงานสำคัญของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ระดับโลก และเป็นตลาดซื้อขายคอนเทนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ในปีนี้มีผู้ประกอบการกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ราย จาก สามสิบสี่ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมงาน มีประเทศใหม่ๆได้แก่ ออสเตรเลีย กัมพูชา ฝรั่งเศส อินเดีย มาเลเซีย ซาอุดิอาระเบีย และเวียดนาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่เจ็ดเข้าหลานเกมเฝ้าพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดซึ่งจังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันสำหรับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมจนถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามฟุตบอลชลบุรีสเตเดียม อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ส่วนกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ เจ็ด เข้าหลามเกมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัย การกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี
ที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง เปิดปฏิบัติการฝนหลวงบรรเทาความรุนแรงของการเกิดพายุลูกเห็บ โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรภายใต้ความร่วมมือกับกองทัพอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดำเนินการในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี เนื่องจากมักเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อนและลูกเห็บตก กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ดำเนินการดัดแปรสภาพอากาศตามศาสตร์ฝนหลวงพระราชทานเพื่อช่วยในการบรรเทาภัยธรรมชาติด้วยปฏิบัติการฝนหลวงเมฆเย็นเพื่อลดความรุนแรงจากพายุลูกเห็บในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นบินปฏิบัติภารกิจ สามสิบหก วันใน สิบห้า จังหวัดทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่งผลให้ไม่มีลูกเห็บตกในพื้นที่ปฏิบัติการ ปีนี้มีแผนการปฏิบัติภารกิจในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมโดยตั้งหน่วยยับยั้งพายุลูกเห็บจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมโดยใช้เครื่องบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร สอง ลำ และหน่วยยับยั้งพายุลูกเห็บจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้เครื่องบินกองทัพอากาศ หนึ่ง ลำ โดยทั้งสองหน่วยขึ้นบินปฏิบัติภารกิจ สาม วันในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ สุโขทัย และเพชรบูรณ์ ส่งผลให้ไม่มีลูกเห็บตกในพื้นที่ ทั้งนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีการตรวจวัดและติดตามสภาพอากาศทุกวันนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนยับยั้งความรุนแรงของการเกิดพายุลูกเห็บและแจ้งเตือนประชาชน ช่วงบ่ายไปติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแสงบุรพาอำเภอหนองวัวซอซึ่งเดิมเป็นโครงการชลประทานขนาดเล็กสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาได้รับความเสียหายจากฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากท่วมและกัดเซาะอาคารพังราษฎรตำบลกุดหมากไฟได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ โดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยกรมชลประทานได้ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต้นน้ำอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าหมากย่าอำเภอหนองวัวซอสามารถเก็บกับน้ำได้ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรมีท่อระบายน้ำปากคลองสายใหญ่หนึ่งแห่งฝั่งขวามีอาคารระบายน้ำล้นฝายคอนกรีตเสริมเหล็กหนึ่งแห่งอัตราการระบายน้ำ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีการก่อสร้างอ่างพวงต่อเนื่องสามอ่างเพื่อกระจายน้ำเข้าสู่แปลงนาปัจจุบันมีพื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือนในบ้านแสงอารามหมู่ สิบเอ็ด และบ้านโคกล่ามหมู่ สาม ตำบลกุดหมากไฟในฤดูฝนปลูกข้าวและปลูกผักในโรงเรือน ยี่สิบ โรงหน้าแล้งปลูกปอเทืองและข้าวโพดหวานและปลูกผักในโรงเรือน ยี่สิบ โรง
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูแห่งแรกของประเทศไทยมีอายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีได้รับการยกระดับตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่นอกจากจะผลิตและพัฒนากำลังคนแล้วยังต้องบูรณาการองค์ความรู้วิชาการลงสู่ชุมชนท้องถิ่นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโครงการพัฒนาท้องถิ่น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โครงการในพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชุมชนและ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ โรงเรียนโดยองคมนตรีรับฟังบรรยายสรุปแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีคณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาการจัดการคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมรวมทั้งการขับเคลื่อนกิจการนักศึกษาและเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้นำนักศึกษาเข้าร่วมพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็น ในช่วงบ่ายบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติพร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรกว่า สามร้อย คน จากนั้นเดินทางไปยังวัดแป้นทองโสภารามเขตคลองสามวาลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยดำเนินโครงการศูนย์การเรียนรู้การแสดงทางวัฒนธรรมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนรวมถึงโครงการการพัฒนานักสื่อสารความหมายท้องถิ่นเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและโครงการพัฒนาเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนกับการบริหารจัดการน้ำเสียชุมชนตามแนวพระราชดำริตลอดจนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเพื่อการสอนภาษาไทยให้กับชุมชนในพื้นที่บริการด้วย
ที่สำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยเลขาธิการกปรและคณะ ไปรับฟังรายงานความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน มีมวลน้ำสะสมจำนวนมาก ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่ง และน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน พื้นที่การเกษตร สิ่งสาธารณประโยชน์ รวมถึงโครงการพระราชดำริได้รับความเสียหาย โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำใน สาม จังหวัดรวม สามสิบหก เครื่องส่วนโครงการพระราชดำริที่เสียหายขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆในการซ่อมแซมเพื่อให้กลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดนราธิวาสได้รับผลกระทบจากอุทกภัย สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน ประชาชนเดือดร้อน เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน เสียชีวิต สี่ คน มีพื้นที่ปลูกพืช ประมง ปศุสัตว์ บ้านเรือน และสิ่งสาธารณประโยชน์ ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างหน่วยงานต่างๆได้มอบถุงยังชีพ น้ำดื่ม และข้าวกล่อง เพื่อมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิต รวมถึงซ่อมแซมความเสียหายต่างๆ โอกาสนี้ได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องการจัดทำแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยงานได้เตรียมความพร้อมช่วยเหลือราษฎรได้ทันท่วงที รวมถึงเสนอแนะให้หน่วยงานร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริ ประสานการทำงานร่วมกัน ช่วยดูแลรักษาซ่อมแซม ให้โครงการพระราชดำริสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในตอนบ่ายเดินทางไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลกอำเภอตากใบติดตามการดำเนินโครงการระบบส่งน้ำบ้านเกาะสะท้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งปัจจุบันสามารถบรรเทาอุทกภัยป้องกันน้ำเค็มรุกล้ำและส่งน้ำจืดให้พื้นที่เพาะปลูกและพื้นที่การเกษตรเป็นแหล่งปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองซีบูกันตังแหล่งสำคัญของจังหวัดนราธิวาสรวมถึงแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและเลี้ยงสัตว์ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ มีการจัดตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำเกาะสะท้อนมีสมาชิก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เพื่อราษฎรสามารถมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำสร้างความสามัคคีและเข้มแข็งให้กับราษฎรในพื้นที่ จากนั้นไปติดตามการดำเนินโครงการโรงสีข้าวพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอตากใบซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นพร้อมพระราชทานเงินทุนหมุนเวียนสำหรับดำเนินงานโดยมีแผนจะปรับปรุงโรงสีข้าวและพิพิธภัณฑ์โรงสีข้าวที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อแล้วเสร็จจะส่งผลให้เครื่องสีข้าวกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการปลูกข้าวแบบครบวงจรนับเป็นโครงการตัวอย่างที่ดีอันจะทำให้เกษตรกรนำไปสู่การปฏิบัติสู่หลักการรวมกลุ่มของคนในชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้